สวัสดีค่ะ เหมยหง แปดสิบแปด Tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า อะไรคือแรงดึงดูดที่ทำให้เขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของคุณได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สาม กองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สองนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ กองเลือกที่สามนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ ทำใจให้สบายนะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือแรงดึงดูดที่ทำให้เขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของคุณได้เลยนะคะ เขามองว่าคุณเป็น Nine of Cups นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะ หรือเป็นคนที่มีคารมดีนะคะ Ten of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ Page of Wands นะคะ คุณมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ มีความสดใสเป็นเด็กๆนะคะ แล้วก็คุณก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ชอบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ King of Pentacles นะคะ King of Chalice นะคะ Six of Wands นะคะ เขายังคงเก็บเรื่องราวของคุณเอาไว้นะคะ ยังคงไม่ลืมความทรงจำดีๆเกี่ยวกับคุณและเขานะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ Six of Wands นะคะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ พื้นที่เล็กๆนะคะ Six of Cups นะคะ โลกแห่งความฝันนะคะ เหนื่อยไหมนะคะ เขาและคุณนะคะ อาจจะมีความทรงจำในวัยเด็กนะคะ คุณอาจจะรู้จักกันในวัยเด็กนะคะ สมัยประถมมัธยม คุณมีความทรงจำร่วมกันดีๆเกิดขึ้นนะคะ เขายังคงคิดถึงอยู่นะคะ นึกถึง โลกแห่งความฝันนะคะ คุณและเขาอาจจะฝันถึงกันนะคะ หรือว่าคุณคือคนในฝันของเขานะคะ ที่เขาเคยตั้งสเปคเอาไว้ และคุณคือคนที่ที่เขาฝันถึงนะคะ เฝ้า เอ่อ คิดถึงว่าคนคนนี้คือคนที่ เอ่อ สเปคของเขานะคะ เหนื่อยไหมนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขาอาจจะรู้ว่าตอนนี้คุณอาจจะทำงานหนักนะคะ เขาก็เป็นห่วงคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ดูแลตัวเองนะ ภาพลวงตา อยากคุยด้วย บอสซ่าและพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ พรสวรรค์นะคะ Nine of Cups นะคะ Six of Wands นะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ มีพรแสวงนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ต้องไปให้สุดนะคะ ประสบความสำเร็จได้ถ้วยนะคะ เนี่ยคุณอาจจะเป็นนักกีฬามาก่อนนะคะ นักกีฬาฟุตบอลป่ะคะ Nine of Cups นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดกับเขานะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์ มีออร่าหน้าตาดีนะคะ จะสวยหล่อนะคะ Six of Wands นะคะ เขาอยากจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Wedding นะคะ Let your friend help you นะคะ This could be the one นะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องมีเพื่อนมีส่วนช่วยนะคะ คุณและเขาคือคู่กันนะคะ จะได้มีการสร้างความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ Wedding นะคะ คุณและเขาจะได้มีการแต่งงานกันนะคะ หรือคุณจะได้เจอกันในงานแต่งนะคะ ยินดีด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า อะไรคือแรงดึงดูดที่ทำให้เขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของคุณได้เลยนะคะ The Tower นะคะ คุณและเขานะคะ ได้จบความสัมพันธ์ไปอย่างกระทันหันนะคะ อยู่ๆก็แบบจบกันไปแบบ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้จากันนะคะ คุณเป็น The Fool นะคะ หลังจากที่คุณจบกับเขาไปแล้ว คุณก็ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วคุณก็มีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ช่วงเวลาที่คุณและเขาได้ ห่างหายกันไปนะคะ คุณก็ไปมีประสบการณ์สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เรียนรู้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปคุณและเขาได้มาเจอกันนะคะเนี่ยค่ะ เขาเป็น King of Pentacles นะคะ เขาได้เห็นคุณนะคะ เขาก็ คิดถึงนะคะ เขาก็แอบมองแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ The Hierophant นะคะ Five of Wands นะคะ Five of Pentacles นะคะ เมื่อคุณและเขาได้ห่างหายกันไปนะคะนี่ค่ะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ตอนห่างหายกันไปนะคะ เป็น Five of Wands นะคะ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น แล้วระหว่างที่คุณและเขาได้เงียบกันไปนะคะ เขาได้อยู่ กับตัวของเขาเองนะคะ เขาก็รู้สึก ว่าเขา มีเกิดความเหงาเกิดขึ้นนะคะ เป็น Five of Pentacles นะคะ เขาก็รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ The Hierophant นะคะ เนี่ยค่ะ คือตัวเขานะคะ เขาอยากจะ มามอบความถูกต้องนะคะ อยากจะมาชัดเจนกับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ เขาถือกุญแจมาหนึ่งดอกนะคะ เพื่อจะมาไขประตูหัวใจคุณนะคะ มามอบความชัดเจนให้กับคุณนะคะ ครั้งนี้ อยู่ที่เธอนะคะ Judgment นะคะ ก้อนหินละเมอนะคะ นักมายากลนะคะ หัวใจของเขานะคะ อยู่ที่คุณนะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ เวลาเขาอยู่คนเดียวนะคะ นักมายากลนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือนักมายากลนะคะ เพราะว่า คุณทำให้เขารู้สึก สับสนนะคะ กับตัวเองนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เธอคือคนที่ตามหาเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาผูกพันนะคะ บอสซ่ากับพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ รักไม่มีเงื่อนไขนะคะ Four of Pentacles นะคะ Finish นะคะ King of Cups นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือ มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ คุณเขารู้สึกได้ว่าคุณน่ะรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เป็นรักแท้ๆที่เหมือนแม่มอบความรักให้กับลูกนะคะ เขาก็รู้นะคะว่าคุณน่ะรอคอยเขาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ และเขาก็เนี่ยค่ะกำลังจะเขาเนี่ยค่ะกำลังจะมาหาคุณนะคะเนี่ยชูโบกไม้โบกมือ ก็กำลังจะบอกกับว่าผมมาแล้วผมมาแล้วนะครับ เขากำลังจะมาหาคุณนะคะเนี่ย ด้วยความสุขความอิ่มเอม ว่าเขาจะต้องมาหาคุณนะคะ Getting to know each other นะคะ gives your relationship a chance นะคะ to love นะคะ ไพ่บอกว่า ขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เปิดเผยตัวตนของกันและกันนะคะ เพื่อมาสร้างความรักความผูกพันกันใหม่นะคะ คุณและเขาคือคู่กันนะคะ True Love นะคะ คุณและเขาเป็นรักแท้นะคะ รักแท้ๆที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ที่มองตาแล้วรู้ใจกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ กดไลค์ แชร์ คอมเมนต์นะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ The Lover แบบนี้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็น general reading นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ อะไรคือแรงดึงดูดที่ทำให้เขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของคุณได้เลยนะคะ Six of Swords นะคะ นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เคยหันหลังกันไปนะคะ เขาเคยหันหลังจากคุณไปนะคะ เขาอาจจะมีบุคคลอื่นมานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาเป็น Three of Cups นะคะ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานกันนะคะ หรือว่าเพื่อนกันในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือรู้จักกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แต่ว่าคุณก็มีความเข้มแข็งอยู่ในขณะเดียวกันนะคะ The Hangman นะคะ Strength นะคะ Eight of Chalice นะคะ เหมือนตอนนี้ค่ะ เขาห้อยหัวลงมานะคะ เขายังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เหมือนเขารออะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขาก็มองว่าคุณเนี่ยค่ะ เป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยน เขาอยากจะเข้าหาคุณนะคะ หลังจากเนี่ย แต่ตอนนี้เหมือนคุณและเขาได้หันหลังกันไปนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ หยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะ คานทีนะคะ เรื่องมหัศจรรย์นะคะ เงินน่ะมีไหมนะคะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ใส่แว่นนะคะ เรื่องมหัศจรรย์นะคะ เขาอยากจะเดินจับมือกับคุณนะคะ อยากจะให้มีปาฏิหาริย์หรือเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะคะ เงินน่ะมีไหม ตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงาน การหาเงินอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ อยากดูแลเธอนะคะ เธอคือความสุขนะคะ หึงหวงนะคะ บอซ่าและพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ ฝังใจนะคะ The Sun นะคะ ไพ่บอซ่าและพรณพันธ์ ไพ่บอซ่าและพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ เขาคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะจะมีบุคคลอื่นนะคะ ที่เขาอิจฉาคุณอยู่นะคะ The Sun นะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือแสงสว่างของเขานะคะ เขามีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Forgive and Learning นะคะ Passion นะคะ Very soon นะคะ ความสัมพันธ์ทางนี้ไพ่บอกว่าอาจจะต้องมีการให้อภัยและเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่นะคะ ขอให้คุณได้เปิดใจนะคะ และเรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่ มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ คุณและเขามี passion มีแรงปรารถนาต่อกันนะคะ มีความชอบต่อกัน มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ Very soon นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามการรับชมกดไลค์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกช่องทางนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ